สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์คลิป เรื่องการหา billing หาใบเสร็จของ Google AdWords นะครับ ก็เป็นธรรมดาที่ในแต่ละเดือน แต่ละครั้งเนี่ยเวลาเราทำแคมเปญโฆษณาเสร็จเนี่ยเราจะต้อง บางครั้งเราอาจจะต้องจำเป็นจะต้องปริ้น ค่าใช้จ่ายนั้นไปให้กับทางบัญชี หรือว่าให้กับทางลูกค้าก็แล้วแต่กรณีต่างๆนะครับ ก็ตอนแรกๆเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมงงกับ interface ใหม่อยู่นะครับ ว่าเฮ้ยมันจะหามันยังไง เพราะว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเริ่มที่แคมเปญตัวอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเลือกมาแคมเปญตัวอย่างของเดือน ที่ผ่านมานะครับ ก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็มันมีค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ที่ผมจำเป็นจะต้องปริ้นออกมานะครับ และทีนี้จะทำยังไงดีนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันตรงนี้ต่อเลย มาดูตรงที่ฟันเฟืองนี้นะครับ จะเห็นตัว เอ้ยไม่ใช่ตัวฟันเฟืองตัวประแจนะครับ ตัวประแจเราก็คลิก ตัวประแจนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ billing นะครับ มาที่ billing payment นะครับ มาที่ billing payment แล้วก็ คลิกต่อเข้าไปนะครับ เราจะมาเจอหน้านี้ เจอหน้านี้ก็ยังไม่เจอตัว billing ที่เราต้องการจะปริ้นออกมาอยู่ดีแล้วเราทำยังไงนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะ ดู ตรงสัญลักษณ์นี้นะครับแพรโอเค มาที่ view transaction and document นะครับ เราก็คลิกมันเข้าไปต่อเลยนะครับ คลิกเข้าไปต่อ อ้าว ก็ยังไม่เจออีกทำไงดี มาตรงนี้ครับ transaction นะครับ transaction ตัวนี้ ก็คลิกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มาที่ตรงที่ payment นะครับ payment ก็เลือกเมื่อเดือนที่แล้ว previous month นะครับ ปั๊บ นี่จะได้ตรงนี้มาเลยนะครับ automatic payment ผ่านบัตรเครดิตบัตรนี้นะครับ อยู่ที่ สี่พันหกร้อย ที่ สี่พันหกร้อย เพราะว่ามันตัดวันที่ ยี่สิบหกนี่นะครับ เดทวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เราก็ คลิกตัวนี้ออกมานะครับ ก็ได้เป็นค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากอยากจะได้เป็น Excel นะครับ ก็คลิกตัวนี้ออกมา คลิกตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีลูกศรที่ ชี้ลงอยู่เนี่ยคลิกมาเราก็จะได้เป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็สำหรับเทคนิคการทำการตลาดออนไลน์คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามี ผมมีเวลาแล้วก็ผมจะทำคลิปใหม่ๆที่อัปเดตพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่มาแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ